ก็ถ้าเป็นสุขภาพก็เริ่มมาดูแลเยอะขึ้นจากเมื่อก่อนก็คือไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะก็ทานอาหารที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆอันนี้น้ำสำคัญมากเลยเพราะว่าตั้งแต่ไปตรวจสุขภาพมาคุณหมอทุกคนจะบอกเลยว่าน้ำในร่างกายน้อยมากเป็นคนดื่มน้ำน้อยมากนะคะอันนี้ก็คือมาปรับพอน้ำดีผิวก็ดีสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็พยายามหาเวลาออกกำลังกายค่ะ
คือคุณแม่บอกตั้งแต่เด็กๆเลยว่าคนเราผู้หญิงที่จะสวยต้องผิวพรรณสวย ต้องดูผิวพรรณที่แข็งแรง พี่ก็จะต้องใช้ครีมตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับว่า คือตอนนี้ก็ อายุก็ เนาะอย่าเพิ่งพูดเลยนะเรื่องอายุเนาะ คือจริงๆแล้วมันมีพื้นฐานดีแต่ว่าถ้าอายุมากขึ้น ความที่เรารู้ เรียกว่าไงคะหย่อนยาน หรือความที่ไม่กระชับก็จะเกิดขึ้นผู้หญิงเราอ่ะคือกังวล คือเรื่องขาเรื่องแขนและเซลลูไลท์สิ่งที่จะต้องเปิดอะค่ะที่ไม่ให้ที่ให้คนเห็นคนโชว์อะค่ะคือเซลลูไลท์สำคัญที่สุดแต่ Slim Concept ช่วยเหลือได้ คือพี่เนี่ยได้ทุนเดิมที่ดีคือผิวพรรณและขาแต่ก็ต้อง maintain ด้วย Slim Concept เห็นอายุป่านนี้นะคะไม่มีเซลลูไลท์เลยค่ะเข้าไปรับบริการได้เลยค่ะ Slim Concept เขาเด็ดจริงๆค่ะ
เคล็ดลับในการดูแลรูปร่างของตัวเองเนี่ยนะคะก็ไม่ยากเลยจำกัดการทานนิดหน่อยก็จะลดการทานแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกกำลังกายบ้างเป็นประจำนะคะอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสัก2ครั้งต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะทำให้การดูแลรูปร่างของเราเนี่ยคงที่แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบว่าเราทานเก่งหรือไปเที่ยวมีความสุขกับการแบบท่องเที่ยวแล้วก็ enjoy eating เนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นเหมือนกันเราก็จะต้องกลับมาออกกำลังกายค่ะ
การดูแลตัวเองของซันนี่นะคะก็จะที่สำคัญที่สุดก็คือ ออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะแล้วก็เมื่อมีเวลาว่างเนี่ยนะคะประมาณอาทิตย์หนึ่งอาจจะครั้งสองครั้งเนี่ยเราก็จะต้องไปทำทรีทเมนต์ค่ะที่สปาไปทำทรีทเมนต์เพื่อที่จะดูแลจากภายนอกด้วยค่ะ
การบริการของ Slim Concept นะบอกเลยว่าเขาดูแลเราเหมือนญาติเหมือนมิตรเป็นเหมือนประหนึ่งเจ้าของเลยอะค่ะเข้าไปนี่คือดูแลมากและพนักงานทุกคนเนาะคือสมมุติวันนี้เราเจอท่านหนึ่งมาอีกวันหนึ่งเจอท่านหนึ่งเขาก็ดูแลเราดีเหมือนเดิมให้ความรู้ว่า สัดส่วนแบบเราควรจะดูแลแบบไหนลดยังไงมีโปรแกรมอะไรที่จะช่วย support ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักรู้สึกว่าการดูแลไม่ว่าจะเป็นของพนักงานและทางคุณอ้อมเองนะคะคุณอ้อมก็ดูแลดีมากมีอะไรดีๆอะไรพิเศษเนี่ยก็จะบอกเราตลอดเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นแบบนี้แบบนั้นนะคะมีเครื่องตัวไหนมามีครีมตัวไหนที่มาจากต่างประเทศอันไหนดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นการที่ดูแลกันเหมือนพี่น้องอะค่ะ
พนักงานในดูแลดีมาก โดยเฉพาะเจ้าของค่ะ น้องอ้อมของเราค่ะ ดูแลประดุจเราเป็นแบบเหมือนราชินีอะค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บแบบแทบจะอุ้มแบบ ไม่ต้องเดินนะคะ แล้วก็พนักงานนี่คะเอาใจใส่นะคะ นวดเนี่ยสบายหลับ โมโหตอนปลุกให้ตื่นเนี่ยค่ะ
การบริการเนี่ยนะคะ Slim Concept เนี่ยมีพนักงานที่น่ารัก แล้วก็เข้าไปทุกครั้งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็น้องๆดูแลเป็นอย่างดีค่ะทำให้เราเนี่ยอยากเข้าไปใช้บริการ และทุกคนเนี่ยก็สุภาพแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการทำทรีทเมนต์อย่างดีเลยล่ะค่ะ
นอกจากจะสะดวกเรื่อง transportation สะดวกเรื่องการเดินทางแล้วเนี่ยบางทีเวลาที่ลูกสาวไปด้วยเนี่ยเราก็ให้ลูกไปเล่นอยู่ข้างล่างค่ะ ตัวเองก็มาทำทรีทเมนต์3ชั่วโมงพอดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เจอกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย location ก็สำคัญมากนะคะแล้วก็ service ที่ ดูแลเราเนี่ยก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ครบปีที่ 15 แล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ 16 17 18 19 20 อยู่คู่ความสวยความเป๊ะความปังหุ่นดีแบบนี้ไปตลอดนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าล้นหลามนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อย่างที่บอกว่าเปิดมา 15 ปีแล้ว มันเป็นความเชื่อมั่นเนอะและความไว้ใจ แล้วก็มันเป็นที่พึ่งทางใจของคนที่อยากสวยอยากหุ่นดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ขออวยพรนะคะ เพราะว่า Slim Concept ครบรอบ 15 ปี ถ้าเกิดว่าไม่เจ๋งจริงไม่แน่จริงนะคะ คงอยู่ไม่ถึง 15 ปีอะค่ะ เพราะว่า Slim Concept นะคะ มันอยู่ในใจนะคะ ของผู้หญิงที่สวยแบบเราทุกคนค่ะ สวยหยุดไม่อยู่สวยยันเงาค่ะ
พอมาถึงตอนนี้ตกใจมากว่าอุ้ย15 ปีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยที่ Slim Concept อยู่คู่กับผู้หญิงไทยมานานมากนะคะ ก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอให้ Slim Concept เนี่ยนะคะอยู่กับพวกเรา แล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนำเข้ามา เพื่อที่จะให้ผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยมีรูปร่างที่ดีต่อไปนะคะ
15 ปีเป็นเครื่องยืนยันนะคะว่า Slim Concept เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านลดสัดส่วนแล้วก็สุขภาพค่ะ ขอให้ Slim Concept อยู่คู่กับพวกเราไปนานๆค่ะ